จะเป็น feel แบบถ้าเราเซตว่าตัวเองเป็นนักแสดงเนี่ย แล้ววันหนึ่งพี่ซีต้องไปเล่นหนังสมมติชายหญิงเกิดแบบว่าเราต้องไปเล่นในอนาคตอยู่แล้วนุนิวมองว่ายังไงเรื่องนี้
เฮียเล่นไปแล้วด้วยเฮียเล่นไปแล้วผม
เอ อ
อ๋อตอนเข้ามาก็เล่นไปแล้ว
ก็ อืมใช่ผมก็
อืมอืมอืม
ไม่ได้อะไรอ่ะก็มันก็คือการทำงาน อืมมันก็
อ๋ออืม
ใช่ก็แบบเฮียจะไปเล่นกับใครก็ได้ก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ไม่ห่วงหน่อยเหรอ
เออ
เอาจริงมันก็คิดแหละ
ห่วง
มันก็คิดแหละแต่มันเป็นสิ่งที่ก็รู้กันอ่ะมันก็ต้องแบบเออลุยอะไรอย่างเงี้ย
ห่วงอยู่แล้ว อืมห่วงอยู่แล้วแต่ก็คิดว่าวันหนึ่งอ่ะคือเฮียก็อายุเริ่มเยอะแล้วแล้ว <laughs> เยอะกว่าผมอ่ะเยอะกว่าผม
อ่ะเยอะกว่าผม
เอาโอเค
เยอะกว่าผมอ่ะแล้วแบบวันหนึ่งเฮียก็บอกว่าเดี๋ยวเฮียจะไปอยู่เบื้องหลังเบื้องหลังด้วย
เยอะกว่าผม อ๋อเหรอ อ๋อเขาเรียนสายนี้มาด้วย
ซึ่ง ซึ่งวันนั้นน่ะก็จะเป็นวันที่ผมก็คงต้องไปเติบโต
อืม
ในเส้นทางของตัวเองด้วยอาจจะมีเฮียก็คงอยู่ support อยู่ข้างหลังแหละแต่ว่าก็อาจจะมีวันที่เราอะอาจจะต้องไปเล่นกับคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าถ้าเฮียจะไปเล่นกับคนอื่นก็ไม่ได้เป็นอะไรอยู่แล้ว
อ๋อ